อารมณ์ที่เข้ามามันดึงเราไปที่สุข อารมณ์ที่เข้ามามันดึงเราลงที่ทุกข์แต่เราสามารถอยู่กับอารมณ์สุขและอารมณ์ทุกข์ได้เนี่ยได้ที่เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันได้อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าอยู่กับตัวเอง โยมเขาบอกว่าพระอาจารย์โยมรู้สึกว่าชีวิตของโยมมันไม่เป็นระบบมันจะตื่นกี่โมงก็ได้หลับกี่โมงก็ได้มันไม่เป็นระบบสักทีก็คือมันไม่มีระบบอะโยมอยากจะมาอยู่วัดเพื่อเป็นระบบอันนี้คนที่หนึ่งมาปฏิบัติธรรมนะ คนที่สองมาอีกละ พระอาจารย์โยมอยากมาปฏิบัติธรรมทำไมล่ะพระอาจารย์โยมอยาก มาพักจิตตัวเองเพราะงานของโยมเนี่ยมันไม่เข้าแปดออกสี่ว่าอย่างนั้น โยมอยากจะมีงานที่เรียกว่าเออมันเข้าแปดออกสี่สักหน่อยนะอย่างนี้นะ อีกคนหนึ่งมาอีกละพระอาจารย์โยมอยากจะมีเวลาที่มันเป๊ะเป๊ะบริหารจัดการได้ คนสามคนเนี่ยมาเนี่ย คือปัญหาเดียวกันคือบางคนไม่เป็นเวลาเลยบางคนเป็นเวลาเกินไปก็เป็นปัญหานะ ไม่เป็นเวลาเลยก็เป็นปัญหาเป็นเวลาเลยก็เป็นปัญหาจับต้นชนปลายก็เป็นปัญหาอาภาพก็เลยบอกว่าโยมที่มันเป็นปัญหาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าโยมเข้างานกี่โมงออกกี่โมงไม่ได้อาภาพบอกว่าโยมเพราะโยมสมดุลชีวิตตัวเองไม่เป็น คนที่สมดุลสมดุลชีวิตตัวเองเป็นจะยังคงมีความสุขในขณะที่จิตของตัวเองดำเนินชีวิตตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ทุกวันนี้คนที่นั่งในนี้ทำไม่ได้อยู่สองอย่างก็คือว่าหนึ่งสมดุลชีวิตตัวเองไม่เป็น กับสองอยู่กับตัวเองไม่เป็น โยมคิดว่าทุกวันนี้โยมอยู่กับตัวเองไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฉันขอพักก่อนกินข้าวก่อนฉันขออยู่กับตัวเองก่อนถามว่าทุกวันนี้โยมอยู่กับตัวเองไหม พอนั่งอยู่คนเดียวโยมจะตามหาอะไร พอโยมเดินออกมาจากกลุ่มเพื่อนๆแล้วเนี่ยโยมจะตามหาอะไร โยมก็จะนั่งนิ่งๆแล้วก็เอามือโยมเนี่ย ตบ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 นี่ตบหาอะไรเนี่ยตบหาโทรศัพท์ แล้วการที่โยมโทรศัพท์ขึ้นมาไหลฟีดดูเนี่ย โยมบอกว่าโยมขออยู่ขอมีเวลาอยู่กับตัวเองหน่อยความจริงการที่เราเอาจิตของเราส่งออกข้างนอกโดยที่ไม่ได้สนใจในเรื่องของอารมณ์ของตัวเอง แต่เราปล่อยให้ความอยากของเราความคิดของเรามีความสุขกับสิ่งที่เขากำลังทำ จิตของเราไหลตามกิจกรรมของคนที่ต้องการให้เราเห็นแล้วทำให้เราอยากดูต่อจนจิตนี้มันส่งออกนอกส่งออกนอกส่งออกนอกมันจึงเป็นการที่เรียกว่าไม่ใช่อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง พอโยมเริ่มสตาร์ตตัวเองเข้ามานับหนึ่ง สอง สามและสี่ในกิจกรรมใหม่ๆเนี่ยมันจึงทำให้พลังในชีวิตของเรามันมัน drop ลงไป ดังนั้นการอยู่กับตัวเองเป็นเนี่ยโยมโยมว่าคือการอยู่กับอะไรรู้ไหมอยู่กับอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ทุกวันนี้เวลาโยมกำลังรู้สึกหวั่นไหว เวลาโยมกำลังรู้สึกว่าจัดการกับอารมณ์ตัวเองไม่ได้ โยมเป็นคนที่ไม่กล้ายอมรับความจริงว่าขนาดนี้ฉันกำลังทุกข์ขนาดนี้ฉันกำลังวุ่นวาย มันมีคนสักกี่คนที่บอกว่าขออยู่กับตัวเองแป๊บหนึ่งเดินเอาตัวเองออกมาแล้วมาอยู่กับอารมณ์ตัวเอง มาอยู่กับอารมณ์ตัวเองดูอารมณ์ตัวเองอย่างเข้าใจว่าเอ้ยฉันฟุ้งเรื่องอะไรกำลังพิจารณาตัวเองอย่างถ่องแท้เนี่ยอันนี้มันคือการอยู่กับตัวเองอย่างแท้จริง พอเราอยู่กับตัวเองอย่างนี้ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆครูบาอาจารย์ถึงจะเรียกว่าอันเนี้ยเราจะเริ่มเห็นจิตของตัวเองอ๋อ ฉันคิดไปไกลฉันคิดไปฟุ้งดึงตัวเองกลับขึ้นมาอยู่กับปัจจุบันได้ อารมณ์ที่เข้ามามันดึงเราไปที่สุขอารมณ์ที่เข้ามามันดึงเราลงที่ทุกข์แต่เราสามารถอยู่กับอารมณ์สุขและอารมณ์ทุกข์ได้เนี่ยได้ที่เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันได้อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าอยู่กับตัวเอง ทุกวันนี้นั่งในนี้คำว่าอยู่กับตัวเองแทบจะไม่มี ตื่นขึ้นมาจิตแรกแทนที่จะตั้งจิตว่าลูกขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ทำให้ลูกได้ตื่นขึ้นมาเพื่อสร้างบารมีวันนี้อีกหนึ่งวัน ลูกพร้อมแล้วจะรับสิ่งดีงามที่ครูบาอาจารย์ประทานให้ใครตื่นขึ้นมาแล้วตั้งจิตอย่างนี้เลยทันทีมีไหมตอบในใจ ตอบในใจ มันมีน้อยมากทุกวันนี้โยมไม่ได้ตื่นขึ้นมา แล้วเริ่มอยู่กับตัวเองเลยโยมตื่นขึ้นมาโยมกังวลว่าใครจะคุยกับเราใครจะคอนแทคกับเราใครจะบอกอะไรเราแม้แต่กิจกรรมการแปรงฟัน เข้าห้องน้ำอาบน้ำทานข้าวทุกสิ่งทุกอย่างเราเอาจิตของเราส่งออกนอกหมดเลยโยม เมื่อเอาจิตของเราส่งออกนอกจิตของเราจึงไปอยู่รอบนอกไม่แปลกเขาถึงบอกว่าไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันกลายเป็นอวัยวะชิ้นใหม่ในร่างกายของเราเพราะถ้าบ้านโยมอยู่ในเมืองนะขับมาถึงบ่อสร้างแล้วนะถ้าลืมโทรศัพท์ไว้ที่บ้านดีไม่ดีวกรถจากบ่อสร้างกลับไปเอาโทรศัพท์อีกรอบนะโยมมา ดีไม่ดีลืมโทรศัพท์อยู่ที่บ้านนะมันนั่งในศาลานี่ฟังธรรมจิตใจโยมวุ่นวายโยมว่าไหมมันเหมือนชีวิตจะขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งอะโยม จิตของเราอยู่ตรงนั้นจริงๆโยม จิตของเราอยู่ตรงนั้นจริงๆเพราะเรากำลังไม่อยู่กับตัวเองเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้จิตมันติดกับสิ่งเหล่านี้ดังนั้นเมื่ออยู่กับตัวเองไม่ได้โยมจึงไม่เห็นจิตตัวเอง อยู่กับตัวเองไม่เป็นโยมจึงไม่สามารถจัดลำดับอารมณ์ของตัวเองได้ไงคนเดี๋ยวนี้โลกยุคปัจจุบันนี้โยม ทุกสิ่งที่รายรอบเราทั้งหมดนี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราต้องตายด้วยสงครามหรือไวรัสนะโยม แต่ระบบที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อให้มนุษย์ฆ่าตัวเองตาย โยมไม่ต้องกลัวหรอกว่าโลกใบนี้จะทำสงครามกันแล้วจะตายเหมือนคนที่ เหมือนกับหลายปีที่ผ่านมาเหมือนในอดีตที่ผ่านมาไม่ต้องกลัวหรอกว่าไวรัสอะไรก็ตามที่มันหนักหนาสาหัสจะฝืนความสามารถสติปัญญาของมนุษย์ไปได้มันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เรากำลังเจออยู่นี้ เสพอยู่นี้เรียนรู้อยู่นี้อยู่กับตัวเองไม่เป็น สมดุลชีวิตไม่เป็น เรากำลังถูกวงจรเหล่านี้ทำให้เราในท้ายที่สุดเราจะรู้สึกว่าการตายเป็นหนทางที่ดีที่สุดของชีวิตนี้และเราถูกออกแบบมาเพื่อที่จะฆ่าตัวเองตายนะ สังคมโลกทุกอย่างมันถูกออกแบบมาอย่างนี้จริงๆคนเป็นโรคซึมเศร้าเพราะอะไรรู้ไหมโยมเขาอยู่กับตัวเองไม่เป็น คำว่าอยู่กับตัวเองไม่เป็นเนี่ยคือเขาไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าการอยู่กับตัวเองคืออะไรการเข้ามานั่งนิ่งๆไม่คิดอะไรเหรอนี่คือการอยู่กับตัวเองใช่ไหมเนี่ยหรือการไม่สุงสิงกับใครคือการอยู่กับตัวเองใช่ไหมไม่ใช่อีก เพราะโยมยิ่งไม่สุงสิงกับใครนะ ตอนนี้คำพูดคำพูดหนึ่งของปราชญ์โบราณเนี่ยเขาบอกว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับญาติมิตรให้ระวังคำพูด โยมว่าระวังความคิดกับคำพูดอะไรระวังยากกว่ากันโยมว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิดอยู่กับมิตรให้ระวังคำพูด เวลาเราอยู่กับคนอื่นนะแล้วเราเริ่มพลาดพลั้งนะคนข้างๆยังเอามือมาตบขาได้อยู่นะ เรามือมาบิดว่าอย่าไปพูดมากพอแค่นี้แต่เวลาโยมอยู่คนเดียวความคิดโยมโยมพุ่งพล่านอ่ะ มันคิดไม่มีที่สิ้นสุดไอตัวฟุ้งที่จัดลำดับตัวฟุ้งไม่ได้คนที่จัดลำดับตัวฟุ้งไม่ได้เพราะโยมไม่รู้จักอารมณ์ตัวเองไง การที่โยมไม่รู้จักตัวเองอารมณ์ตัวเองเพราะอะไรรู้ไหมโยมไม่รู้จักว่าคนสามประเภทโยมเป็นคนประเภทไหน ตอบในใจนะปัญญาธิกะ ศรัทธาธิกะวิริยาธิกะเป็นคนประเภทไหน เป็นคนที่เอาศรัทธานำชีวิต ปัญญานำชีวิตความเพียรนำชีวิตเป็นคนประเภทไหนก่อน ถ้าโยมรู้ว่าตัวเองเป็นคนประเภทไหน โยมจะรู้ว่าตัวเองต้องเอาจิตของเราวางต่อยังไง เมื่อเอาจิตของเราวางต่อยังไงโยมต้องแสวงหาวิธีการที่เหมาะสมกับจริตของตัวเองเพื่อให้โยมสามารถอยู่กับตัวเองได้คำว่าอยู่กับตัวเองได้คืออยู่กับอะไรนะอารมณ์ของตัวเองได้โดยที่ไม่ส่งจิตออกข้างนอกเลย โยมว่าอันนี้เป็นเรื่องยากหรือเรื่องง่าย เมื่อก่อนเนาะ คนเราอ่ะมีโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยสุดยอดแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะหนึ่งคนนะหนึ่งเครื่องนะ หนึ่งคนสองเครื่องนะหนึ่งเครื่องสองซิมนะ สองเครื่องสี่ซิมนะ บางคนสามเครื่องนะ โยม อะไรก็ตามเพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราขาดการสื่อสารอะไรสักอย่างในห้วงหนึ่งของชีวิตแล้วเรามาอยู่กับตัวเองเนี่ยเราอยู่กับตัวเองไม่เป็นโยม มันรู้สึกว่าเราต้องมีอะไรมาต่อตลอด พอเรารู้สึกว่าเราปลีกตัวเองมานั่งอยู่นิ่งๆอ่ะ เอ๊ะอยู่กับคนก็วุ่นวายอยู่กับตัวเองก็ไม่ได้อยู่กับตัวเองอีก ดังนั้นอย่างหนึ่งที่มนุษย์ทำประจำเนี่ยคือรับเป็น รับเป็นรับเก่งแต่เราทุกคนถ่ายเทไม่เป็นถ่ายเทไม่เก่งถ่ายเทไม่เป็นกระบวนการ และประการสุดท้ายเลยมนุษย์ทุกคนยังทำแบบได้ไม่สมดุลเลยคืออะไรรู้ไหม ตกผลึกชีวิตไม่เชี่ยวชาญ ทุกวันนี้คนที่จะฆ่าตัวตายเพราะที่เราถูกออกแบบมาเนี่ย ขนาดที่เราไถมือถือเนี่ยอัลกอริทึมเนี่ย Facebook ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีอัลกอริทึมอยู่โยมโยมลองดูอะไรนานๆดูสิเดี๋ยวมันจะดึงที่โยมสนใจอ่ะมาให้โยมดูอยู่นั่นน่ะโยมบอกว่าโยมจะดูแก้วน้ำเนี่ยเดี๋ยวอยู่ๆจู่ๆนะโยมนะแก้วน้ำขึ้นมาให้โยมเห็นทั้งวัน โยมก็จะเสพในสิ่งที่โยมชอบอยู่เนี่ยทั้งวัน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  แต่เราไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้เลยอยู่กับตัวเองเป็นเลยโยม หนึ่งตัวเองเป็นคนประเภทไหนสามประเภทเนี่ยศรัทธา ปัญญาวิริยาตอบในใจ อ่ะสามอย่างเนี้ยอะไรเป็นตัวนำ และอะไรเป็นตัวเสริมบางคนอาจจะปัญญานำ วิริยาตามคนกลุ่มนี้ก็จะไปสายหลวงพ่อพุทธทาสจ๋าเลย ปัญญานำวิริยาตาม คนบางคนมาสาย วิริยานำปัญญาตามคนกลุ่มนี้จะชอบจะชอบนั่งภาวนามาก สิ่งสิทธิ์แตะน้อย คนบางคน ศรัทธานำปัญญาตาม ศรัทธานำปัญญาตามก็จะจิตสัมผัสได้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าใจเห็นในจิตโยมสำคัญมากๆเลย สำคัญมากๆเลยดังนั้นอยู่กับตัวเองให้เป็น รับให้เป็นถ่ายเทให้เป็นตกผลึกให้เชี่ยวชาญแล้วจิตวิญญาณโยมจะสูงส่งขึ้น แต่ทุกวันนี้เรารับอย่างเดียวเนาะมือถือเครื่องนี้หมดชาร์จแบตจับอีกเครื่อง เครื่องนี้หมดจับอีกเครื่องสลับกันไปนั้นนะวันทั้งวัน จิตของเราอยู่ตรงนั้นมันมีไหมอยู่กับตัวเองได้สักช่วงระยะเวลาหนึ่ง จนรู้สึกว่าเอออันเนี้ยดีถามว่าโซเชียลธรรมภาพมีไหมมีโยมมีแต่ภาพบอกอยู่ทุกครั้งเลยนะในประมาณปีสองปีภาพก็จะลบลายมาภาพทิ้ง พอเพิ่มมันเริ่มขึ้นมันขึ้นมันมันมาไหนไม่รู้ยอมเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นลบทิ้งลบทิ้งลบทิ้งสุดท้ายมาก็มีเนี่ยยี่สิบคนสามสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนเอาไว้ คุยเรื่องสำคัญนั่นก็เหมือนกันถ้าโยมสามารถรับเป็น เวลาเรารับเป็นจิตจะพัฒนาโยมจำพูดนี้ไว้นะ ถ้าโยมรับเป็นรับชาญฉลาดรับเข้ามาเป็นรับอย่างชาญฉลาดรับอย่างถูกจริตของตัวเองสามอย่างโยมจะเป็นคนมีปัญญาใหม่จิตของโยมจะพัฒนา แต่ถ้าโยมถ่ายเทเป็นจิตของโยมจะสูงส่งเองโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าโยมตกผลึกเป็นด้วย จิตของโยมจะกลายเป็นจิตผู้ที่มีบุญญาฤทธิ์จิต คืออะไรก็ตามเกิดขึ้นจิตจะมีบุญญาฤทธิ์โยม รับมีปัญญาถ่ายเทสูงส่งตกผลึกเป็นจิตมีบุญญาฤทธิ์ มันเหมือนที่อาภาพบอกโยมเลยเห็นไหมมาวัดห้าครั้งให้มาเอาได้ปัญญา มามากกว่าห้าครั้งให้มาให้ เวลาโยมสนทนาธรรมมาโยมโยมเชื่อไหมการที่คนคนหนึ่งนั่งต่อหน้าโยมนะแล้วโยมสามารถสร้างปาฏิหาริย์ชีวิตให้เขาด้วยการเอาธรรมะ คุยให้เขาฟังจนเขามีแนวทางในการใช้ชีวิตเอาธรรมะที่โยมเรียนจากที่นี่บรรยายให้เขาฟังจนเขาเกิดความฮึกเหิมที่จะบรรลุธรรม จิตของโยมจะสูงส่งไปเองโดยอัตโนมัติเลย แต่ทุกวันนี้โยมมารับอย่างเดียวโยมมาสัมผัสถึง sixth sense ตัวเองอย่างเดียวโยมมาช่วยกำลักของโยมอย่างเดียวแต่โยมไม่มีเวลาถ่ายเทสิ่งเหล่านี้ให้มนุษย์เลย มันจึงมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งของคนทำมาหากินเขาบอกว่าจนก็มาจากคนนะ รวยก็มาจากคนนะ โอกาสก็มาจากคนนะ ไม่ใช่โอกาสถูกลิดรอนโอกาสก็มาจากคนนะ ดังนั้นอาภาพเสริมข้อที่ห้าข้อที่ห้าข้อที่หกไปก็คือว่า คนสิ่งที่จะทำให้จิตเราสูงส่งก็คือคนนะ สิ่งที่จะทำให้จิตของเรานั้นพัฒนาไปได้ก็คือคนนะ และมนุษย์เท่านั้นที่มีเอกสิทธิ์ในการบรรลุธรรม ถ้าโยมถ่ายเทธรรมะให้คนอื่นได้จิตของโยมจะสูงส่งเลยอาภาพจึงไม่เคยปฏิเสธ บางครั้งเนี่ยโยมเวลาโยมเนี่ย ทานข้าวเสร็จนะโยมก็จะแบบเอออยากจะพักเป็นการส่วนตัวบ้างแต่ชีวิตเจ้าอาวาสนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะโยมนะ กินข้าวออกจากโรงฉันมาห่มผ้าโอ้นี่จะเอนกายสักห้านาทีโยมมาละ โอ้มาวัดไม่เจอพระเออไม่เป็นไรอ้าวมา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  โยมแต่ถ้าเป็นโยมเป็นฆราวาสนะโยมไม่ใช่เจ้าอาวาสนะโยมมีสิทธินะกินข้าวเสร็จฉันเข้าบ้าน ไปนั่งดูทีวีในบ้านไม่สนใจเลยแต่นี่โอ้คำว่าเมตตาเนี่ยมันต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าเมตตาเนี่ยทำไมคนมันไม่ค่อยถึงรู้ไหมโยมเพราะมันต้องแลกมาด้วยเวลาส่วนตัว มันต้องแลกมาด้วยการถ่ายเทความเหนื่อยออกไปมันต้องแลกมาด้วยจิตที่เขามาคุยกับเราเนี่ยเราไม่ใช่แค่นั่งดูหน้าแล้วก็เออโยมเนี่ยเพราะอะไรโยมเพราะเขาอาจจะมีเราเป็นที่พึ่งสุดท้ายก็ได้ อาภาพคิดอย่างนี้ทุกครั้งที่ที่อาภาพไม่มีเวลาได้สนทนาธรรม อาภาพจะไม่พยายามลุกไปไหนดังนั้นแล้วเนี่ย โยมคำว่าเมตตาเมตตาเมตตาเนี่ยมันฟังง่ายนะ มันฟังง่ายแต่ว่าวิถีของโยมอะโยม รับเป็นรับให้เป็นได้ปัญญาถ่ายเทให้เป็นสูงส่งตกผลึกเป็นจิตเกิดบุญญาฤทธิ์ทันที ปีนี้ตั้งจิตหรือยังว่าขอเจอขอเจอแต่คนมีบุญมีบารมีไม่เจอคนมีกรรมอ่ะใครยังใครยังไม่ได้ตั้งจิตคำนี้มีไหมกลับไปตั้งจิตซะ คำว่าการเจอคนมีบุญมีบารมีเนี่ยคนมีบุญและมีบารมี ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนมีเงินเขาเป็นคนมีฐานะ แต่คำว่าคนมีบุญมีบารมีก็คือว่าเราจะไปเจอใครบางคนรออะไรบางอย่างจากอะไรสักอย่างเพื่อเติมเต็มเพื่อให้ชีวิตของเขาได้ก้าวต่อไปด้วยธรรมะด้วยคำพูดด้วยสิ่งที่เรามีหรือเราอาจจะขาดอะไรบางอย่างเดินทางไปเจอใครบางคนที่เขารอจะให้อะไรสักอย่างกับใครบางคนด้วยความบังเอิญ จิตโยมมีบุญญาฤทธิ์ ตกผลึกเป็นคนที่ตกผลึกบ่อยๆคนกลุ่มนี้จะเข้าใจคำว่าเจอคนมีบุญมีบารมี แต่ถ้ายังแต่ถ้าโยมยังตกผลึกไม่เป็น รับอย่างเดียวเทก็ ครึ่งครึ่งกลางๆรุ่มๆดอนๆแต่ยังไม่สามารถตกผลึกเป็นคนกลุ่มนี้แม้จะอธิษฐานสักล้านรอบว่าขอให้เจอแต่คนมีบุญและมีบารมีเนี่ย มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ถ้าจิตของโยมยังไม่ตกผลึก รับเทตกผลึกนี่คือการสมดุลชีวิตให้เป็น และอยู่กับตัวเองให้ได้ สองอย่างนี้เท่านั้นฝึกจิตเนี่ย จากนี้ไปปีนี้ทั้งปีนะฝึกสองอย่างนี้ จะเข้างานกี่โมงเลิกงานกี่โมงตารางเวลาชีวิตมีหรือไม่มี สำคัญของมันคือถ้าโยมสมดุลชีวิตเป็นโยมจะมีความสุขในทุกสถานการณ์ แต่ทุกวันนี้ไม่มีเวลาอยู่กับจิตตัวเองและสมดุลตัวเองไม่เป็นเราจึงพร่ำบอกกับตัวเองว่าพระอาจารย์โอ้ทำไมโยมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนี้นี่ไงโยมโยมสมดุลชีวิตไม่เป็นทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังจะไม่สามารถเดินออกจากสิ่งเหล่านั้นมาได้ โยมเดินออกจากอะไรมาสักอย่างหนึ่งขอการเดินออกมาของโยมนั้นจงเต็มไปด้วยเหตุผล อย่าเดินออกมาด้วยจิตที่เต็มไปด้วยอารมณ์ ถ้าจิตของโยมเต็มไปด้วยเหตุและผลแต่จิตนั้นไม่ใช่เป็นจิตที่เต็มไปด้วยอารมณ์จิตนั้นของโยมโยมจะรู้เลยว่าสิ่งที่โยมทำโยมมีแต่ได้กับได้ ทุกครั้งที่เราเสียอะไรไป แล้วเราถามตัวเองว่าฉันได้อะไรแล้วมันได้โยมจะไม่รู้สึกว่าสิ่งที่สูญเสียนั้น มันไร้ค่าเลย แต่ทุกครั้งที่โยมสูญเสียไปแล้ว แล้วโยมก็ไม่ได้อะไรเลยหรือได้อะไรขึ้นมาเนี่ยได้อะไรขึ้นมาโยมจะรู้สึกว่าอ๋อการเสียนั้นมันทำให้โยมเสียเพื่อได้อะโยม แต่ไม่ใช่ได้บนกองทุกข์ของคนอื่นนะ ดังนั้นคนจึงต้องมีเวลาในการคิดว่าที่ฉันกำลังเสียอยู่เนี่ยฉันได้อะไร คำว่าได้อะไรมีอยู่สองด้านได้จริงๆกับตัวเองคิดว่าตัวเองได้ มันได้จริงๆแต่บางคนคิดว่าฉันได้อะคือหลอกตัวเองอะโยมหลอกตัวเองให้มีความสุข มันมีอยู่แค่สองอย่างนี้เท่านั้น สมดุลให้เป็น รับให้เป็นเลือกรับ ถ่ายเทให้เป็นสูงส่งตกผลึกให้เป็นจิตมีบุญญาฤทธิ์เมื่อจิตมีบุญญาฤทธิ์ อธิษฐานเลยขอเจอคนมีบุญมีบารมีไม่ขอเจอคนมีกรรมดังนั้นตัวเองต้องสมดุลชีวิตตัวเองให้เป็นทำจิตมีบุญญาฤทธิ์สิ อีกอย่างหนึ่งนะ ให้ความสำคัญกับการพัฒนาจิตด้วย แบ่งเวลา พัฒนาจิต พัฒนาจิต ตามวิถีของเราสามอย่างเราเป็นคนประเภทไหนศรัทธา วิริยาปัญญา และคนที่มีปัญญาธิกะก็อย่าไปด่าคนที่มีศรัทธาธิกะไอ้พวกนี้มันงมงายอย่าไปด่าเขา และไอ้พวกศรัทธาธิกะอย่าไปว่าเขานะไอ้พวกนี้มันหนอนหนังสือ และอย่าไปว่าให้กันเพราะในท้ายที่สุดทุกสรรพสิ่งนี้ย่อมอยู่ด้วยกันเพื่อการหนุนนำกันต่อเติมกันแล้วก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันต่อยอดกันไปทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อจิตมีบุญญาฤทธิ์อย่าเอาอารมณ์นำหน้าเรื่องที่มันจะเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้โยมทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลยค่อยมาส่งอารมณ์ตอนปฏิบัติธรรมว่าตกลงกลับไปที่บ้านนะตกลงอ่ะอยู่กับตัวเองได้จริงๆหรือเปล่า แล้วมาเล่าให้ฟังกันซิว่าพระอาจารย์โยมนะอยู่กับตัวเองได้แล้วนะจะถามว่าไหนลองคุยดูซิที่ว่าโยมอยู่กับตัวเองได้อยู่ยังไง โยมก็นั่งคิดว่าวันนี้โยมจะทำอะไรบ้างเนี่ย อยู่กับตัวเอง โยมก็นั่งไงบางคนเห็นไหมมันอยู่กับตัวเองไม่เป็นโยม ทุกวันนี้นั่งในนี้ร้อยละเก้าสิบมันอยู่กับตัวเองไม่เป็น มันสมดุลชีวิตตัวเองไม่ได้ มันจึงวนอยู่กับอุปนิสัยเดิมๆอ่ะ พระอาจารย์ จนสามีด่าภรรยาเธอจะไปปฏิบัติธรรมทำไมกลับมาก็เหมือนเดิม กลับมาก็เหมือนเดิมไปทำไมอย่างนี้นะไปทำไมเนี่ยกลับมาก็แม่เหมือนเดิมไปทำไม เขาเรียกว่าเขากำลังจะเป็นคนดีเขากำลังจะพัฒนาจิตเขากำลังฝึกจิตแต่จิตนี้มันยังไม่พัฒนา โยมว่าฝึกกับพัฒนามันต่างกันไหมนั่งในนี้กำลังมาฝึกแต่มันยังไม่พัฒนา ไม่ผิดที่เขาจะขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ ไม่ผิดหน้าที่ของเราอย่าไปซ้ำเติมเขา หน้าที่ของเราต้องให้กำลังใจเขา นะเออตั้งแต่เธอมาวัดนี่เธอก็พูดเหมือนเดิมนะด่าเหมือนเดิมนะ แต่ เธอด่าฉันน้อยลงแหมกำลังใจเห็นไหม ค่อยๆให้กำลังใจเขาสิโยมแต่ทุกวันนี้แม่มันไปวัดไหนว่าอย่างนี้นะ มาดูสิโอ้ เนี่ยมันจะลามมาถึงครูบาอาจารย์เพเนอ มาปฏิบัติแล้วไม่พัฒนาจิตนี่นะ โอ้ ออกจากวัดไปสามวันสี่วันเนี่ยออกจากบ้านนี่นะโยมมันเสียตังค์แล้ว ค่าน้ำมันไม่ค่าน้ำมันก็แวะกินไม่แวะกินก็เสียเบี้ยบ้ายรายทางแล้วเสียเพื่อได้โยมดังนั้นสิ่งที่ได้กลับไปคือจิตวิญญาณมันต้องสูงส่งขึ้นชนิดที่เรียกว่า ตัวเองเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองก่อน อย่าไปหวังให้คนรอบข้างมาเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราถ้าโยมยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ถ้าโยมเห็นว่าตัวเองผอมเนี่ยเออคนข้างๆทักผอมเอง ชั่งน้ำหนักตัวเองเฮ้ยมันผอมจริงเฮ้ยเดี๋ยวคนข้างๆทักเอง เอ๊ะทำไมฉันรู้สึกว่าฉันใจเย็นขึ้นนะเดี๋ยวคนข้างๆรับรู้เองเพียงแต่เขาไม่พูดแค่นั้นนะโยมโยมทำไปเรื่อยๆเถอะทำไปเรื่อยๆเถอะ แล้วคนดี จะทำอะไร คนที่มีจิตคนที่จิตมีบุญญาฤทธิ์นะ จะทำอะไรก็ตามฟ้าดินรู้หมด คนที่จิตมีบุญญาฤทธิ์ จะทำอะไรก็ตามฟ้าดินรู้หมด รู้ล่วงหน้าอีก เปิดทางรอเลย ทำไมอาภาพถึงพูดอย่างนี้ไม่ได้พูดเวอร์นะ เอาแค่คนใกล้ตายนกแสกมารู้ยังไงว่าคนที่บ้านเราจะตายอะมาบินอยู่เนี่ย ธรรมชาติรู้ว่าคนจะตาย โยมดูปรากฏการณ์ทางธรรมชาติดูสินกบิน บิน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 พอตายแล้วนกหายไปไหนเอา พระพุทธเจ้าจะเกิดแผ่นดินไหวฟ้าร้อง พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ธรรมแผ่นดินไหวฟ้าร้อง พระพุทธเจ้าปรงอายุสังขารแผ่นดินไหวฟ้าร้อง พระพุทธเจ้านิพพานแผ่นดินไหวฟ้าร้อง คนมีจิตบุญญาฤทธิ์จะทำอะไรฟ้าดินรู้หมดเปิดทางรอหมด คนมีจิตบุญญาฤทธิ์จะทำอะไรก็ตามไปที่ไหนก็ตาม เจอผู้มีบุญผู้มีจิตเสมอกันมาหนุนนำแน่นอน แต่ก่อนที่จิตจะมีบุญญาฤทธิ์ได้ ไม่ต้องไปฝึกเพ่งกสิณที่ไหนไม่ต้องไปฝึกให้ตัวเองมีปาฏิหาริย์เลย รับให้เป็นเพื่อได้ปัญญา ถ่ายเทให้เป็นเพื่อให้จิตสูงส่ง ตกผลึกให้เป็นเพื่อให้จิตเกิดบุญญาฤทธิ์สามอย่างนี้เท่านั้นไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว อาภาพจึงบอกว่าเปลี่ยนจากการอ่านหนังสือธรรมะปีละเล่ม เปลี่ยนเป็นช่วยเหลือให้คนเห็นธรรมให้ได้อย่างน้อยปีละคน ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยจะครบสองเดือนแล้วนะถามตัวเองดูซิ ช่วยกี่คนแล้วเนี่ย หรือมัวแต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไถมือถือทั้งวันทั้งวันทั้งวัน ไม่สนใจคนรอบข้าง เลย